สวัสดีทุกๆคนนะผมตอนนี้เนี่ยทางตัวเกมก็ได้ปล่อยภาพตัวละครตัวต่อไปที่จะเข้าเกม One Piece Bounty Rush เนี่ยมาให้เราได้เดากันนั่นเองนะผมบอกเลยว่าภาพนี้เนี่ยไม่เหมือนใครนะฮะแล้วก็ไม่น่าจะมีใครเหมือนด้วยนะผมก่อนจะไปดูภาพกันเนี่ยก็ต้องขอบคุณซอมบี้รัดนะผมและใครมองหาไอดีดองเพชรราคาถูกเริ่มต้น10 บาทเนี่ยต้องซอมบี้รัดได้เลยนะผมไปชมกันได้นะฮะโอเคมาดูภาพกันเลยดีกว่านะผมนี่ฮะโหมันคือ <laughs> เป็นลูกบอลนะผมซึ่งผมเอาตรงนะคือมองครั้งแรกผมไม่รู้หรอกคือเป็นตัวละครตัวไหนนะฮะต้องดูพวกคอมเมนต์ชาวญี่ปุ่นนะผมซึ่งคอมเมนต์ชาวญี่ปุ่นท่านนึงเนี่ยเขาก็ ปล่อยรูปนี้มานะเป็นรูปซันจินะฮะ เป็นซันจิภาคเดียวกับลูฟี่แอฟโรกับฟ็อกซี่เลยนะผมโอ้โห ดูภาพฮะ ผมกระสอบทรายชัดๆเลยเนี่ย แต่เนื่องจากตัวละคร Legend ไอ้ลูฟี่แอฟโรฟ็อกซี่เนี่ยก็เพิ่งเข้าเกมมานะผมไอ้ตู้ Legend รายเดือนก่อนหน้านั้นก็ยังไม่หมดอีกต่างหากนะฮะ ผมคิดว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยน่าจะเข้ามาเป็นตัว step นั่นเองนะผมแต่ว่าเป็นตัว step ที่มีภาพโปรโมทซะดิบดีเลยผมมีภาพใบ้ให้ด้วยนะโดยคาดว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยน่าจะเข้าเกมมาในวันที่19นะผมตอนเที่ยงนะ ถ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยเราตีว่าเป็นซันจิไปก่อนแล้วกันนะผม ถึงแม้ว่ามันจะเป็นซันจินะผมและมันก็น่าจะเป็นตัว step ด้วยนะฮะมันมีโอกาสน้อยมากๆเลยที่หลายๆคนเนี่ยจะสุ่มนะผมแล้วก็เสียเพชรให้กับมันนะเพราะแท็กเนี่ยก็น่าจะน้อยด้วยผมแล้วร่างมันถามว่าเท่ไหมไม่แน่นอนนะผมซันจิร่างนี้นะ มีทางเดียวที่จะทำให้หลายๆคนสุ่มตัวละครตัวนี้ผมนั่นคือคุณธนพีเนี่ยต้องตัดสินใจว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยคือตัวละคร Legend ไปเลยนะผมโอ้โหแบบนี้แสดงว่าตัวละคร Legend เนี่ยมาถี่ซะเหลือเกินนะผมแต่ก็มีอีกกรณีหนึ่งนะผมถ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยมาเป็นตัว step จริงๆเนี่ยตัวละครตัวนี้เนี่ยก็ควรจะมาเป็นสีขาวไม่ก็สีดำนั่นเองนะผมน่าจะล่อเพชรหลายๆคนได้นะถ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยมาเป็นซันจิจริงๆเนี่ยคือโอ้โห คือผมคิดว่ามันก็เจ๋งดีที่ผมที่แบบพวกเราแบบตัวประกอบอะไรเอ้ยไม่ได้หมายถึงว่าซันจิเป็นตัวประกอบนะผมแต่ว่ามันก็แค่แบบ ตัวประกอบภาคฟ็อกซี่เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเข้าเกมมาเช่นกันเหมือนกับผมไอ้พวกไอ้ตัวใหญ่แล้วก็ไอ้เพื่อนๆฟ็อกซี่นะผมก็น่าจะเข้าเกมมาได้นะก็เจ๋งดีผมหลายๆตัวละครเข้าเกมมาแต่ว่า จะล่อเพชรพวกเราได้หรือเปล่าเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งนะ ก็ถ้าตัวละครตัวนี้เข้าเกมมาแล้วเนี่ยทุกคนก็ตัดสินใจดีๆนะถ้ามันมาเป็นตัวละคร Legend เก่งๆซึ่งมันไม่มีแววเลยนะผมก็ ถ้าเป็นตัวละคร Legend เก่งจริงเนี่ยก็ตัดสินใจสุ่มได้แต่ผมขอเตือนไว้ก่อนนะว่าคาดว่าน่าจะเดือนหน้านะผมอันตรายนะตัวละคร EX ตัวแรกของ 6.5 ปีเนี่ยก็น่าจะเข้าเกมมาแล้วนะผม เก็บเพชรกันไว้น่าจะดีที่สุดนะดีกว่ามาเสียเพชรกันให้กับ กระสอบทรายตัวประกอบนะผมหมายถึงเพื่อนฟ็อกซี่นะฮะ ก็คลิปนี้เนี่ยก็ประมาณนี้ผมก็รอลุ้นแล้วกันนะว่าจะมาเป็นตัวละคร Legend หรือว่าเป็นตัวละคร step ที่มาเป็นสีขาวหรือไม่ก็สีดำนะผมถ้าแบบนั้นเนี่ยน่าจะล่อเพชรพวกเราได้อยู่บางคนนะผมที่แบบเก็บสีดำเก็บสีขาวอะไรพวกนี้นะฮะหรือว่าบางคนเบื่อๆก็อาจจะสุ่มมาเล่นนะผมแต่ว่าคิดว่าน่าจะน้อยนะถ้ามาเป็น step เนี่ยยิ่งน้อยใหญ่เลยผมไม่น่าจะมีใครสุ่มนะผม ก็รอติดตามแล้วกันนะดีไม่ดีเนี่ยอาจจะมีอีเวนต์เกี่ยวกับฟ็อกซี่มาอีกก็ได้นะผมเพราะว่ามันปูทางมาภาคนี้แล้วนะแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่สุ่มแน่นอนนะผมเพราะว่าเดือนหน้าเนี่ยมันอันตรายอย่างที่บอกไปนะผมโอเคคลิปนี้เนี่ยก็มีประมาณเท่านี้ผมถ้าผมลงคลิปไปแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ซันจิเนี่ยก็โอ้ย ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วแต่คิดว่าซันจิน่าจะมาเป็นสายโล่แหละกระสอบทรายนะผมโล่ขาวไปเอ้ยโล่ขาวไม่ก็โล่ดำนะมีคนสุ่มแน่นอนนะผม โอเคคลิปนี้เนี่ยก็มีมาเท่านี้นะผมวันนี้ขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ